ราศีเมษค่ะ ในเรื่องของการงาน ชาวราศีเมษระวังนะคะ จะเจอปัญหาจากการทำงานที่ไม่รอบคอบของตัวเอง และจะต้องทำงานชิ้นเดิมเนี่ยซ้ำเป็นครั้งที่2และให้ระวังนะคะ หากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา วิธีเดียวที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมษนี้ก็คือนิ่งเฉยค่ะ แล้วปัญหาเนี่ยนะคะก็จะผ่านไปได้ด้วยตัวของมันเองนะคะการเงินต้องบอกว่าจะค่อยๆดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา แต่ก็ยังจะไม่ถึงเกณฑ์ที่เราตั้งเอาไว้ในใจนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยค่ะ วางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ จะทำให้การเงินของคุณราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ คนโสดเนี่ยจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่รอคนเก่าๆอยู่เนี่ยก็คนเก่าๆอาจจะแวะเวียนกลับมาเป็นคนที่ใช่สำหรับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ในเดือนกันยายนควรวางแผนเพื่อไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปเติมความหวานกันสักนิดนึงนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเริ่มจืดจางลงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็สร้างความแปลกใหม่ให้ความสัมพันธ์ของเราดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสุขภาพเนี่ยสุขภาพของชาวราศีเมษจะมีความเครียดสะสมนะคะ แล้วก็จะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่ามีความเครียดเนาะ แล้วก็ควรที่จะทานอาหารบำรุงร่างกาย อย่างเช่นวิตามิน หรืออาหารเสริมใดๆก็ตามที่คิดว่า เราควรจะไปเสริมในจุดๆนั้นเพื่อให้ร่างกายเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ